มีข่าวออกมาว่ามีคนไปพบว่ามีแม่ค้าที่เขาจะขายพวกปลาพวกของเอาไว้สะเดาะเคราะห์นะฮะติดป้ายเอาไว้ว่ามีปลาดำราหูปล่อยแล้วมันจะสะเดาะเคราะห์ได้แต่มีคนไปถ่ายรูปมาเอามาแชร์ในโซเชียลมีเดียบางคนบอกว่านี่มันไม่ใช่ปลาดำราหูแต่ว่ามันคือปลาซัคเกอร์ซึ่งเคยเป็นข่าวเป็นคราวมาก่อนหน้านี้ว่านี่คือตัวที่จะไปทำร้ายระบบนิเวศของปลาไทย
ครับ ครับ ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าทางกรมประมงเขาออกมาชี้แล้วว่าปลาซัคเกอร์กับปลาดำราหูเนี่ยเป็นคนละอย่างกันปลาซัคเกอร์เป็นกระแสข่าวมาตั้งแต่
ครับ
8 ปีที่แล้วนะครับเราจะรู้จักปลาตัวนี้ที่เอาไปเลี้ยงในตู้ปลาแล้วมันจะไปกินสิ่งปฏิกูลไปกินสิ่งสกปรกคล้ายๆกับทำความสะอาดในตู้ มีบางคนเขาแก้ต่างให้ปลาซัคเกอร์ล่ะครับบอกว่าปลาซัคเกอร์เนี่ยไม่ใช่ปลาท้องถิ่นในน่านน้ำของไทยเอาไปปล่อยไปเนี่ยไม่มีศัตรูแต่ปรากฏว่าพอปล่อยลงในแม่น้ำสาธารณะคุณนัทคุณผู้ชมมันแพร่พันธุ์รวดเร็วและจุดสำคัญคือปลาซัคเกอร์ไปดูดกินไข่ปลาอื่นๆและไปกินลูกปลาตัวเล็กๆด้วยท้ายที่สุดส่งผลกระทบกับปลาท้องถิ่นในประเทศไทยครับจะปลากระดีปลาดุกปลาช่อนปลาสวายอาจจะสูญพันธุ์เพราะว่าไข่ถูกกินโดยเจ้าปลาซัคเกอร์นี่แหละครับ
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าปลาซัคเกอร์เนี่ยมันมาจากละตินอเมริกามาจากอเมริกาใต้แล้วมันสามารถปรับตัวได้ดีกับทุกสภาพแวดล้อมครับไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตามเมื่อก่อนนี้มีคนซื้อมาเลี้ยงเพราะว่าเวลาเลี้ยงในตู้ปลาเนี่ยไอตัวปลาซัคเกอร์เนี่ยมันไปกินตัวตะไคร่น้ำคือแทบจะไม่ต้องทำความสะอาดตู้ปลาฮะแต่ปรากฏว่าพอเลี้ยงสักพักหนึ่งไอ้จากตัวเล็กๆเนี่ยมันกลายเป็นตัวใหญ่บางตัวเนี่ยมันเท่า2ฟุตนะฮะถ้ามันใหญ่จริงๆเนี่ย2ฟุตก็ประมาณสัก2ไม้บรรทัดพอเลี้ยงไม่ไหวเอาไปปล่อยลงแม่น้ำลำคลองฮะปรากฏว่ามันปรับตัวได้ดีปรับตัวได้ดีไม่พอฮะมันขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากแล้วมันก็ไปดูดกินทุกอย่าง
ครับ
นอกจากพวกตะไคร่น้ำพวกศัตรูพืชแล้วมันยังไปกินตัวปลาอ่อนๆที่กำลังเตรียมจะโตนะก็เลยทำให้ระบบนิเวศในแม่น้ำของเราเนี่ยเสียไปล่าสุดอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับรองคณบดีคณะประมงของเกษตรศาสตร์โพสต์บอกว่าตอนนี้ปลาซัคเกอร์ระบาดหนักใน
อ้าว
14 จังหวัดมีจังหวัดเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีกรุงเทพนครพนมเพชรบูรณ์นครราชสีมาชลบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชคือตัวเล็กๆเนี่ยประมาณสัก50เซนฮะ
ครับ
แล้วมีคนที่ถ่ายรูปมาบอกว่าเป็นร้านขายปลาเอาไปปล่อยเพื่อสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะฮะเป็นปลา ราหูดำเนี่ยตัวมันเล็กๆแต่ถ้าเกิดไปปล่อยลงแม่น้ำลำคลองถ้ามันตัวใหญ่ขึ้นมา2ไม้บรรทัดเนี่ยนะครับมันจะเติบโตแล้วมันจะไปกินตัวปลาเล็กปลาน้อยไปไล่ดูดปลาอื่นแล้ว ไม่สามารถที่จะใช้สารเคมี เข้าไปทำลายมันได้และที่สำคัญคือปลาซัคเกอร์เนี่ยนะฮะมันไม่สามารถหาผู้ล่าคือไม่มีใครไปกินมันในระบบนิเวศในวงจรชีวิตเนี่ยยังไงก็ตามมันจะไปเป็นตัวกินคนอื่นแต่ตัวมันเองเนี่ยไม่มีใครกินก็เลยทำให้มันขยายพันธุ์รวดเร็วแล้วถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แบบนี้ปลาซัคเกอร์มันก็จะเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นส่วนปลาท้องถิ่นที่เราเอามาใช้ทานกันปลาดุกปลาสวายหรือปลาอื่นๆที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองมันจะหายหมดครับระบบนิเวศก็จะเสียเคยมีคนเสนอบอกว่าเอางี้ไหมถ้าเกิดมันเยอะมากนักจับมาทานก็ได้
อ๋อฮะ ครับ กินปลาซัคเกอร์นี่เหรอฮะ
เขาบอกว่าปลาซัคเกอร์เนี่ยทานได้คือเนื้อมันขาวๆคือตัวรูปร่างมันอาจจะดูไม่น่าทานเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าไปทานเนื้อมันเนี่ยทานได้หรือไม่อย่างนั้นเอาไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ได้หรือไปทำอาหารสัตว์ก็ได้เพราะมันระบาดหนักจริงๆแล้วขยายพันธุ์ก็มาทีหนึ่งเนี่ยรวดเร็วมาก
ครับ ครับ อาจารย์ธรก็ระบุข้อความเองนะครับว่าแทนที่คนสะเดาะเคราะห์ไปเชื่อว่าเป็นปลาราหูเพราะตัวมันดำปล่อยลงแม่น้ำไปเพิ่มเคราะห์กรรมให้กับปลาที่อยู่ในแม่น้ำที่เป็นปลาพื้นบ้านของไทยด้วยนะครับ
ครับ